เอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่สายที่หกในค่ำคืนวันนี้นะครับจากสายของแชมป์เก่าของเรานะฮะน้องอันเฮียนโหดนะฮะน้องอันวันนี้จะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่คุณอาเนี่ย เป็นคนเล่าให้ฟังนะฮะเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นที่สถานที่หนึ่งนะฮะผมบอกชื่อนี้ปุ๊บทุกคนจะร้องอ๋อทันทีนะฮะสุสานโสเภณีครับในจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะเหตุการณ์นี้ผ่านมาได้สัก หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะฮะ น้องอันให้ชื่อเรื่องนี้ว่าล่าท้าผีนะฮะอ่ะเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมด จะเป็นไงนะครับเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับน้องอัน
สวัสดีครับพี่เก่ง
สบายดีนะ
สบายดีครับพี่สบายดี
สบายดีนะโอเคเลยครับอันนะฮะ
ครับ
เรามาว่าถึงความมั่นใจก่อนวันนี้นะฮะก่อนที่จะไปว่าถึงเรื่องเล่านะครับวันนี้มั่นใจว่าจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ครับ
ครับ เอาคือถ้าเรื่องป้องกันแชมป์อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง signature ของผมเลยที่ผมจริงๆผมฟังเรื่องนี้ก่อนใครเพื่อนเลยนะแต่ว่าผม
อืม
มีไม่ไม่มีโอกาสว่าจะได้เอามาเล่าจริงๆเรียบเรียงจริงๆยังไงเพราะว่า มันมันมันคือมันน่ากลัวแล้วก็มีมีความเขาเรียกว่าอะไรให้คิดตามอยู่ในเรื่องนั้นด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะเป็นเรื่อง
ครับเรื่องเรื่องนี้เป็น signature เลยใช่ครับ
signature เลยคือเป็นเรื่องที่ฟังมาแล้วชอบที่สุดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วคือผมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะฮะ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับก็คือไปไปเป็นไปเป็นแขกงานศพของเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อโอ้โหถ้าพูดมาสักขนาดนี้นะครับพี่อยากฟังแล้วแต่อันครับตอนนี้พี่พี่เก่งรู้สึกว่าเสียงอันเบาไปนิดนึง
ใช่ใช่ครับ ครับผม เบาใช่ไหม ฮัลโหลครับได้ไหม
อ่ะดีขึ้นครับอันนะครับ
ครับผมโอเค
งั้นเรามาว่ากันถึงประสบการณ์เรื่องนี้สิครับนะเรื่องราวทั้งหมดเป็นไงครับอันเชิญเลยครับ
ครับผมก็คือคุณคือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้สองคนนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยครับผม
อืม ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้คือตัวตัวผมเองอยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าเราไปงานศพอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณหกเจ็ดปีที่แล้วพี่เก่ง
ครับ
คือคุณอากับเพื่อนๆของของของผมของเขาเนี่ย
อืม
กำลังก็คือนั่งดื่มสังสรรค์ก็คือดื่มเหล้ากันนะครับอยู่กับเพื่อนๆอยู่หน้าปากซอย
ครับ อืม
นะฮะ แล้วโดยปกติแล้วอ่ะทีนี้ดื่มกันไปมาเนี่ยก็มีเพื่อนในกลุ่มนี่แหละ ลุกไปฉี่แล้วทางเพื่อนๆในกลุ่มที่นั่งกินกันอยู่เนี่ยนั่งดื่มกันอยู่เนี่ยก็
ครับ
แกล้ง แกล้งหลอกผีกันนะก็หลอกผีหลอกเฮ้อะไรอย่างเงี้ยก็สนุก
อืมอืมอืม
เฮฮากันไปนะครับ เพื่อนคนที่ลุกไปฉี่ก็คือตกใจแกก็กลัวนะแต่ก็คือด้วยความที่ว่าทำฟอร์มไงพี่เก่ง
ครับ
เราก็แบบว่าเอ้ยโว้กูไม่กลัวผีหรอกอะไรแค่ตกใจเฉยอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้มันก็มีเพื่อนในกลุ่มนั่นแหละพูดขึ้นมาบอกว่า
ครับ
พูดเสริมขึ้นมาบอกว่าไอ้ถ้ามึงไม่กลัวจริงๆอ่ะ ไปสุสานโสเภณีที่กาญปะล่ะ
เออคือท้าทายกันเออ
ใครไม่ไปถือว่าปอดใช่ไม่ไปถือว่าปอดแหก
เออ เออ
เนี่ยแหละครับพี่แล้วด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ณตอนนั้นนะครับ
อืม
นะบวกกับอารมณ์ตอนนั้นซึ่งอยากจะแสดงให้เพื่อนๆได้ประจักษ์ว่ากูแข็งแกร่งกูผู้กล้ากูยิ่งใหญ่ไม่กลัวผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยตัดสินใจลงความเห็นกันในกลุ่มว่าจะเดินทางไปล่าท้าผีกันที่นี่ครับ
ครับตอนนั้นที่จะเดินทางไปสถานที่ที่นั่งดื่มกันอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะครับ
ก็ อ่าผม ถ้าเขาบอกเขาอยู่ตรงหน้าปากซอยบ้านอ่ะแต่คือต้องไปนั่งรถเก๋งไปเลยก็คือไปตอนนั้นเลยนะเวลาตอนนั้นก็คือประมาณสามทุ่มก็คือเดินทางไปตอนนั้นเลย
อ๋อ ก็คืออยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันแหละ
จากจาก ไม่มาอยู่อยู่ที่อยู่กรุงเทพครับพี่แต่ว่า
โอ้โห
เดินทางไปใช่
โอ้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 
ใช่ใช่เดินทางไปเลยตอนนั้นอ่ะคือ
เออเออ
คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงกล้าเอาที่นี่มาพูดไงแต่คือในช่วงตอนนั้นคือเหมือนกับว่าเขาเขาที่นั่นมันชื่อเสียงมันดังอยู่แล้วไงฮะ
ครับ
เออแล้วทีนี้ก็พูดยอกหยอกล้อเล่นกันในกลุ่มแต่ปรากฏว่าคือมันไปกันจริงๆไง
อืม
ครับผมก็โอเคพอขึ้นรถเก๋งของเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยพี่เด็ก
ครับ
นะระหว่างทางที่เข้าไปเนี่ยซึ่งไปกันตอนประมาณสามทุ่มหน่อยๆนะ
อืม
ก็คือโดยโดยจะมีสิ่งที่ติดรถไปด้วยเนี่ยก็คือมีแค่ไฟฉายสองกระบอก
ครับ
กับเหล้าหนึ่งกลมนะฮะ
เออเออเออ
ก็ขึ้นรถไปกัน ระหว่างทางเนี่ยที่ไปเนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเอ้ย
ครับ
บุหรี่กูหมดว่ะนะฮะ
อืม
พี่ชัยหรือคุณอาของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดตัวละครอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
ครับก็คือคุณอาของผมเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยว ค่อยไปซื้อขากลับหลังจากสำรวจไอ้ที่นี่ก่อน
อืม
แล้วค่อยไปซื้อก็ได้เขาว่าอย่างนี้นะ
อืมครับ
โอเคก็ไม่ซีเรียสอะไรเพราะระหว่างทางที่เข้าไปเนี่ย มันไม่มีแม้แต่บ้านคนเลยที่ก็ที่รายการเดอะช็อคน่าจะเคยไปอยู่มั้งยิ่งร้านค้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
อืมมันแต่มันก็มีปงมีปั๊มอยู่แถวนั้นอ่ะอ่า
ก็คือ ใช่ใช่ใช่ทีนี้พอขับไปจนถึงหน้าประตูทางเข้าเนี่ย
ครับ
นะเป็นทางเข้าเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็ยืนสูบบุหรี่กันก่อนที่จะเข้าไปทีนี้ผมจะได้แจ้งชื่อทุกคนแล้วนะฮะ
อ่า ครับ
ก็คือมีพี่ชัยพี่ชัยเนี่ยคือคุณอาของผม
อืม
นะครับ แล้วก็มีพี่แด้
พี่แด้
พี่เอก
อืม
อ่าแล้วก็พี่ชัด
ครับ พี่ทัศน์นะฮะ
อ่าแล้วก็พี่ต่อ
อ่า
ใช่ใช่แต่ไม่งงหรอกเพราะว่าแต่ละคนบทบาทจะจะไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็รวมทั้งหมดอ่ะห้าคน
อืม ครับ
นะฮะ ทีนี้ผมจะชี้แจงอีกรอบนึงก็คือ ห้าคนนี้สูบบุหรี่กันทุกคนเลยนะฮะ
อืม
ก็โอเคทุกคนก็อยู่หน้าประตูทางเข้าก็ยืนจุดบุหรี่สูบปรากฏว่า
ครับ
คือทุกคนเนี่ยบุหรี่ทุกคนคือหมดเลยมีแค่เอาผมคนเดียวก็คือพี่ชัยเนี่ยนะครับซึ่ง
อืม
มีบุหรี่เหลืออยู่ห้ามวนก็คือครบคนพอดี
อืม อืม
นะฮะที่จำเหตุการณ์ทางนี้ดีๆนะ
ครับ
นะฮะก็โอเคพอสูบบุหรี่ทำใจเสร็จปุ๊บก็งัดเหล้าขึ้นมา
อืม อืม
ตรงนั้นแหละแล้วก็มาดก
อืม
กินกันสักอึกสองอึกจากนั้นก็เข้าไปสำรวจนะครับ
ครับ ครับ
ว่าเข้าไปสำรวจเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะไปเจอพวกชุดชุดเดรสอะครับชุดชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย นะเจอเครื่องสำอางเจอบุหรี่เจอซองยาเส้นอะไรที่เขาเซ่นไหว้กันนะครับ
อืม ๆ ๆ
นะแล้วทีเนี้ย ต้นเหตุของเรื่องนี้พี่เก่งมันเกิดขึ้น
ครับ
คือพี่แด้ครับ พี่แด้ดันไปสะดุดกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง
อืม อืม เออ
มันเป็นตุ๊กตานางรำ
ครับ
ซึ่งสภาพแบบมันผุผุพังพังไปตามตามสภาพตามกาลเวลาพี่เก่ง
ครับ
นะฮะ พี่แด้เนี่ยแกคิดอะไรของแกไม่รู้นี่แหละแกหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมานะฮะแล้วพี่คิดตามนะแล้วเขาก็ทำท่าแบบ
ๆ เออ
คือผมจะบอกยังไงดีอะทำท่าทำท่ามีเพศสัมพันธ์กับตุ๊กตานางรำตัวนั้นอ่ะพี่
เฮ้ย จริงเหรอ?
อืมใช่คือทำท่าแบบกระเด้ากระเด้ากระเด้าอย่างนั้นอ่ะ
งามมากเออ เออ
อ่าแล้วแกก็หัวเราะออกมานะฮะ
ๆครับ
จากนั้นพี่แด้ก็หันมาพูดกับพี่ชัยว่า
เออ
เฮ้ย ชัยมึงยังไม่มีเมียนี่
เออ
เนี่ยเดี๋ยวกูหาเมียให้มึงได้แล้วเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วพี่แด้ก็เอาตุ๊กตานางรำตัวนั้นมาแกล้งพี่ชัยโดยการเอายัดลงไปในกระเป๋ากางเกงยีน
ครับ อืม อืม
ของพี่ชัยนั่นแหละพี่ชัยแกก็หัวเราะแกก็ หยิบตุ๊กตาตัวนั้นแล้วก็โยนทิ้งไว้ที่เก่านั่นแหละครับนะฮะ
ครับ
เสร็จจากตรงนั้นก็สำรวจสำรวจไปเรื่อยๆจนเวลาสักประมาณ
อื ม ๆ ๆ
ตีหนึ่งนะฮะ
ครับ
บวกกับเหล้าที่ถือติดมือมาเนี่ยระหว่างที่เดินสำรวจก็ดื่มไปด้วยนะ
อืม ครับ
ก็หมด
อืม
ก็เลยลงความเห็นว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม
นะทีนี้ระหว่างทางที่เดินทางไป ทางออกเพื่อที่จะกลับบ้านเนี่ยปรากฏว่ามีมือถือโทรศัพท์มือถือเนี่ยโทรเข้ามาหาพี่ต่อนะครับ
ครับ
ซึ่งคนที่โทรมาก็คือเด็กเลี้ยงของพี่ต่อนี่แหละ
เออ
เขาโทรเข้ามาถามว่าอยู่ไหนพี่ต่ออยู่ไหนเนี่ย
อืม อืม
พี่ต่อก็บอกว่าอ๋อมาเที่ยวกาญกำลังจะกลับ
เออเออ
อ่าเด็กเลี้ยงของพี่ต่อก็ไม่รู้จะคือ แกก็พูดออกมาบอกว่าอย่ามาโกหกนะ
ครับ
นิ้วได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเต็มไปหมดเลยนะอย่ามาโกหกนะ
อือ ๆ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 
เออ
อืม
เอาดีๆพี่ต่ออยู่ไหนคือทั้งห้าคนมองหน้ากันหมดเลยพี่เก่งด้วยความที่ว่า
ครับ ครับ เออ
สถานที่มันเงียบอะคนนี้เสียงปลายสายต่อให้ไม่ได้เปิดโฟนมันก็ได้ยินอยู่แล้วอะฮะ
เออ เออ
ทีนี้ก็เลยพี่ต่อก็เลยบอกว่าเออกลับแล้วกลับแล้วแล้วก็วางสายไปเลย
อืม
นะฮะจากนั้นทั้งห้าคนก็เดินขึ้นมาที่รถ
ครับ
แล้วก็กลับกลับบ้านกัน
อืม
อยู่ในรถก็คุยกันสนุกสนานทีนี้พี่เอกแกหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบนะฮะ
ครับ
หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบทีนี้พอสูบบุหรี่บนรถก็ต้องเปิดกระจกใช่ไหมพี่เก่ง
อืม ๆ
พอเปิดกระจกเนี่ยพี่เอกก็สูบไปเรื่อยสูบยังไม่ถึงถึงครึ่งมวนเลยพี่เก่ง
ครับ
อยู่ดีพี่เอกพี่เอกแกดีดบุหรี่ทิ้งแล้วแกรีบหมุนกระจกขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม อืม
เออคือแกดีดดีดออกแล้วแกก็มุดรีบหมุนกระจกเข้ามาเลยอ่ะซึ่งพี่ชัยเนี่ยแกนั่งอยู่ข้างๆพี่เอกไง
เออๆ ครับ
แกก็สังเกตอาการของพี่เอกว่าเอ๊ะทำไมพี่เอกมันมันทำแบบนั้นวะแล้วคือระหว่างทางพี่เอกอะแกก้มหน้าตลอดทางเลยนะพี่
ครับ
เออแต่ก็พี่พี่ชายแกก็เออไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเมาคงหลับ
เออ
หลับไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
ก็พอพอมาถึงจุดเริ่มต้นก็คือหน้าปากซอยตอนที่เลิกกินเหล้ากันก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
อืม อืม
เรื่องเกิดขึ้นเลยวันนั้นเลยครับ
ครับ
พี่ชายหรือก็คือคุณอาของผมนี่แหละ
อืม
กลับมาบ้านมานอน
อืม
นอนได้สักพักหนึ่งอ่ะพี่นะฮะนอนได้สักพักหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนมาเดินวนอยู่ข้างๆเตียง
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นเสียงหัวเราะ
แล้วเสียงหัวเราะที่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
เสียงผู้หญิงครับ
ครับ เออ
หัวเราะ
อือ ๆ ๆ
พี่ชายแกก็เลยลืมตาขึ้นมาดูพี่เก่ง
ครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่สบายสีเขียว
เออ เฮ้ย
สวยมากๆนะฮะ
อื ม ๆ ๆ
แกมาลำให้ดู
ครับ
นะพอลำไปเนี่ยลำไปสักพักหน้าเริ่มเขียวพี่เริ่มเขียวเริ่มเขียว
เออ เออ
พอลำไปเรื่อยๆเนี่ยพี่เก่งลองนึกภาพตามนะคือท่าลำอ่ะเขาจะมีอยู่ท่าหนึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่าอะไร
ครับ อืม ๆๆ
คือจะต้องมีลักษณะแบบยกเท้าขึ้นมาข้างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วพอนางรำเขายกเท้าขึ้นมาข้างหนึ่งอ่ะ
อืม
นางรำคนนั้นน่ะพี่เขาเอาเท้าอ่ะเท้าที่ยกขึ้นมากระแทกพื้นแล้วปั้งเลยอ่ะพี่
อ๋อ เหรอเออ
พอกระแทกพื้นปุ๊บเนี่ยด้วยความที่กระแทกพื้นแรงขนาดนั้นอ่ะพี่
ๆ ครับ
เสียงกระดูกมันดังกรอบออกมาเลยอ่ะ
อุ๊ย
แล้วคือที่กระดูกข้อเท้านางรำคนนั้นมันก็โผล่ออกมาจากตรงเท้าอ่ะ
อือฮึ อืม
พี่เก่งยังไม่จบ
ครับ
คือนางรำคนนั้นน่ะเขารำต่อด้วยกระดูกข้อเท้าที่โผล่ออกมาค่ะพี่
ครับ ๆ
แล้วเขาก็หันควับมาหาพี่ชัย
ครับ เออ
พร้อมกับดวงตาที่แข็งก้าวแล้วแดงก่ำเลยอ่ะพี่
เออ
จากนั้นนะนางรำคนนั้นน่ะเขายกมือขวาขึ้นมาพี่พี่เก่งเขายกมือขวาขึ้นมาแล้วชี้หน้าพี่ชัย
ครับ อืม
พอชี้เสร็จนะพี่ฟังนะพอชี้เสร็จนะแขนหลุดพรวดลงมาเลยอ่ะ
โอ๊ย จริงสิ
แขนหลุดพรวดลงมาอยู่ที่พื้นเลยใช่พี่แกแกพี่ชัยแกบอกว่าตอนนั้นน่ะแกไม่รู้จะทำยังไงเลยเพราะว่าตัวแกขยับไม่ได้พี่เก่ง
คือช็อกไปเลยอะเออ
แกได้แต่ใช่ช็อกเลยอ่ะแกได้แต่นั่งมองนางรำคนนั้นอยู่นั่นแหละแกกลัวถึงขนาดที่ว่าปัสสาวะอุจจาระแล้วก็คือราดบนที่นอนเลยคือกลัวสุดขีดเลยพี่เก่ง
ครับ อืม ๆ
แล้วแกแกวูบแกบอกแกแกจำภาพแกวูบไปเลยอ่ะนะฮะเช้ามาเนี่ยพี่ชายแกก็ได้โทรหาเพื่อนๆของแกแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนๆแกฟังนะเพื่อนๆก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยมานั่งกินเหล้าที่เดิมที่ปากซอยของบ้านพี่ชายนั่นแหละนะฮะ
ครับ ครับ เออ เออ ๆ
แล้วก็นัดแนะกัน เพื่อที่จะคุยเรื่องนี้พอถึงเวลาปรากฏว่าเพื่อนของแกคนที่ชื่อเอก
ครับ อา
ที่เก่งคนที่
ครับ
คนที่สูบบุหรี่ตอนนั้นอ่ะนะคนที่ก้มหน้าในรถอ่ะไม่มา
อืม อืม อืม
นะก็จะเหลืออยู่แค่สี่คนนะที่อยู่ในน่ะรวมตัวกันอยู่เนี่ยทีนี้สี่คนนั้นก็เลยโทรหาพี่เอกปรากฏว่าพี่เอกแกไม่รับสาย
อืม ครับ เออ เออ
นะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยสงสัยมันคงอยู่กับเด็กมานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้ชาย
อื มๆๆ ครับ
ก็ไม่ได้สงสัยอะไรนั่งดื่มกันไปสักพักใหญ่ๆพี่ชายแกก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้แกให้เพื่อนแกฟังนะเพื่อนแกก็บอกโอ๊ย
ครับ
คิดมากไอ้ชัย
อืมๆ
กูเห็นไม่เห็นจะเจออะไรเลยมึงเมาแล้วหลอนเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
เออๆๆๆ
ก็นั่งคุยกันไปจนสักประมาณตีหนึ่งอยู่ๆพี่เอกแกโทรมาพี่เก่ง
ครับ อืมๆ
พี่เอกแกโทรมาหาพี่ชัย
ครับ
พี่เอกแกพูดว่า เฮ้ยพวกมึงมาหากูหน่อยดิกูไม่ไหวแล้วว่ะ
เออ
พูดไปแล้วก็ไอไอหนักมากๆอะพี่เก่งไอถึงขนาดแบบว่าไอแบบไม่ได้ไอแบบแอะอย่างเงี้ยนะไอแบบเอ้ย
ครับ เออ
เอ้ยอย่างเงี้ยคือไอแบบโอ้ยไอหนักมากอ่ะแล้วคือ
อืม ครับครับ
พี่เอกแกก็ตัดสายไป
ๆอา
พี่ชายกับพี่ชายกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็เลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะคือมันไม่เคยมีลักษณะแบบนี้ไง
เออ ครับ
ก็เลยรู้สึกใจไม่ดีก็เลยเดินทางไปหาพี่เอกที่บ้านนะครับ
เออ
ใช่ พี่เก่งใช่ไหมเปิดประตูบ้านเข้าไปอ่ะเจอก้นบุหรี่หล่นอยู่ในบ้านเป็นทางเลยพี่
เฮ้ยเหรอคือแบบ
เออ ใช่เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็เลย
ดูดทิ้งเกียบ เต็มพื้นไปหมดเลย
เออใช่คือแบบดูเต็มพื้นไปหมดเลยเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็เลยพูดแซวว่าโอ้โหไอเอกมึงเพื่อนบุหรี่มาจากไหนวะนะฮะแล้วก็หัวเราะออกมา
อื มๆๆ ครับ
แล้วก็เดินไปที่ห้องนอนของพี่เอกระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยก็ยังได้เสียงพี่เอกไออยู่นะไอแบบหนักๆไอแบบเออเอออย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะ เพื่อนๆก็เปิดประตูพุ่งเข้าไปเลย เข้าไปหาพี่เอกพี่เก่ง สิ่งที่เห็นคือพี่เอกนั่งอยู่บนเก้าอี้พร้อมน้ำลายฟูมปากอ่ะ
เฮ้ย ทำไมวะ
แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือก้นบุหรี่พี่เก่งก้นบุหรี่เป็นร้อยร้อยมวนอ่ะกองอยู่รอบเก้าอี้เลยพี่เป็นร้อยร้อยมวนนะ
โอ้โฮ โอ้โฮไปเครียดอะไรมาจากไหนวะน่ะเออ
เออทีนี้พี่ก็ตกใจวุ่นวาย
ครับครับ
เฮ้ยก็เลยรีบอุ้มตัวพี่เอกขึ้นรถแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
อยู่โรงพยาบาลก็คือรอผลตรวจกัน
เออ
สุดท้ายครับพี่เก่งผลชันสูตรออกมาว่า หัวใจวายเฉียบพลันโดยมีสารนิโคตินในเลือดในเลือดอ่ะสูงถึงเก้าร้อยกว่ากรัมอ่ะพี่
เยอะ โอ้โฮคือเดี๋ยวนะ
เก้าร้อยกว่า
พี่เอกคือหัวใจวายเสียชีวิตเลยเหรอ
ใช่ครับเสียชีวิตเลย คือ
โอ๊ย
คือสรุปก็คือพี่เอกเสียชีวิตเลยครับในวันนั้นเลย
อ้อๆๆๆๆ
ทีนี้ก็โอเคพอญาติรับรู้พี่น้องรับรู้เพื่อนๆรับรู้ก็เศร้าโศกเสียใจก็
ครับ
มาถึงก็จัดงานศพงานฌาปนกิจของพี่เอกเสร็จนะฮะได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม อืม
ทีเนี้ยโดยพี่ชายกับเพื่อนๆเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะฮะ
เออใช่ๆ
ก็เลยใช่ก็เลยนัดมานั่งคุยที่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็คือนั่งดื่มกันที่หน้าปากซอยของบ้านพี่ชายนั่นแหละที่ที่เดิมอะฮะ
อืม อืม
ทีนี้พอปรากฏว่า ครั้งเนี้ยพี่แด้ ไม่มา
ครับ
พี่แด้แกไม่มาก็เลยโทรไปหาพี่แด้
อืม อืม
ปรากฏว่าพี่แด้แกก็ไม่รับสาย
ครับ
ก็ไม่ได้สงสัยอะไรคิดว่าเออคงจะเสียใจหรือว่าทำธุระอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ก็เลยสอบถามกันในกลุ่มนะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้คือแกก็คิดว่าเอ้ย หรือไอ้ที่ไอ้เอกมันตายแบบนั้นอ่ะมันมันเกิดจากที่เราไปล่าท้าผีป่าวะเราไปลบหลู่เขาป่าวะ
อ่า
นั่งคิดกันไปนั่งคิดกันมาได้ข้อสรุปแบบนี้พี่เก่ง
ครับ
ที่ผมจะที่ผมบอกให้พี่จำเหตุการณ์อ่ะคือพี่พี่จำเหตุการณ์ตอนที่กำลังจะเข้าไปสำรวจบ้านร้างกันได้ใช่ไหม
จำได้ที่ทั้งห้าคนดูดบุหรี่กันน่ะ
อ่าใช่ก่อนที่จะเข้าไปสำรวจก็คือ
อ่าแล้วก็กระกึบเหล้าเข้าไปอ่ะ
อ่าเพื่อนเพื่อนในกลุ่มก็คือเขาสูบบุหรี่กันถูกไหมฮะ
อืม
แล้วบุหรี่ทุกคนก็คือหมดยกเว้นพี่ชัยถูกไหมซึ่งพี่ชัยมีแค่ห้ามวนก็แบ่งกับเพื่อนคนละมวนถูกไหมฮะ
อืม
แล้วพี่ตอน สำรวจบ้านร้างเสร็จกำลังจะขับรถกลับเฮ้ยขับขับรถกลับบ้านอ่ะ
ครับ
พี่เอกแกเอาบุหรี่ขึ้นมาสูบได้ยังไง
นั่นน่ะสิพี่กำลังจะสงสัยอยู่เหมือนกัน
ก็พี่เอกแกไปหยิบบุหรี่จากที่เขาเซ่นไหว้น่ะมาสูบแบบพี่
โอ้ยจริงเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวีบุหรี่ที่คนเอาไปเป็นเครื่องเส้นอะที่วางกองตามพื้นอะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่ คือมัน เออมันจะมีมันจะมีแบ่งขายแบบเป็นห้าบาทยี่สิบบาทคือห้ามวนแล้วใส่ในซองพลาสติกสีใสเอาไว้อ่ะ
เออ
แกไปเอามาสูบอ่ะพี่
โอ้ยเออ
เออคือไปเอาของเขาอะมาสูบอ่ะ
ครับ
นี่พอความเห็นลงตัวเสร็จปุ๊บแบบพี่พี่เก่ง
อืม
ร้องอ๋อได้ไม่ถึงสามนาทีพี่แด้ครับ
ครับ พี่โอ้โห
คนที่เอาตุ๊กตามาทำเด้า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 นั่นแหละ
ตัวแสบ นั่นแหละพี่แด้เออ
นะฮะ โทรมาหาพี่ชัย
ครับ
พี่แด้พูดเหมือนพี่เอกเลย
ว่า
มาหากูหน่อยดิกูไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนกันเลยเหมือนกันกับพี่เอกทุกอย่าง
ครับ
เพื่อนๆพอได้ยินแบบนั้นคือเรามีเหตุการณ์กับพี่เอกแล้วไง
อืม
ก็รีบเลยครับทีนี้รีบพากันขับรถไปหาพี่แด้ที่บ้านเลย
ครับครับ
ปรากฏว่าเปิดประตูบ้านเฮ้ยไม่มีอะไร
อ
เออืก็อาจเตรียมออกอ่ะก็คิดว่าพี่แด้แกคงอำเล่น
ม ครับ
นะครับ ก็เปิดประตูห้องของพี่แด้ไปพร้อมกับพูดแบบเย้ไอ้แด้พวกกูมา พวกกูมาปุ๊บ
ปุ๊บ
ภาพที่เห็นที่ตั้งใจฟังนะ
ครับ
พี่แด้นั่งอยู่บนเก้าอี้
เออ
พร้อมกับร่างกายที่เปลือยเปล่าไม่ใส่เสื้อผ้า มือซ้ายถือมีดปอกผลไม้อยู่
ครับ
พอเพื่อนๆเปิดประตูเข้ามาหาพี่แด้พี่แด้จึงเงยหน้าพรวดขึ้นมาหาเพื่อนๆแล้วพี่แด้แกก็พูดว่า
อืมอืม ครับ
กูรอพวกมึงอยู่พอดีเลย
เฮ้ย
พี่เก่งแกพูดเสร็จแกเอามีดตัดอวัยวะเพศตัวเองตรงนั้นเลยอ่ะพี่ ตัดพืชเลยแล้วเลือดอะพุ่งออกมาเต็มไปหมดทีนี้ แกก็โยนอวัยวะเพศตัวเองออกไปหน้าต่าง
จริงดิ
เพื่อนพี่ชายตกใจทำอะไรกันไม่ถูก
โอ้
พอจะวิ่งเข้าไปช่วย
ครับ
พี่คือแกก็เอามีดขึ้นมาขู่อะพี่ไม่ให้ใครเข้าใกล้แกแล้วก็โชว์ขึ้นมามึง
อารมณ์เหมือน ไม่ได้เป็นตัวเองแล้ว ณ ตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ครับคือแกชูมามาอย่าเข้ามานะมึง
เออ ๆ ๆ ครับๆๆ
เข้ามาดิมึงอย่าเข้ามานะ
ครับ
จนเลือดแกออกเยอะแล้วทีนี้เหมือนเหมือนร่างกายมันค่อยๆทรุดลงไปอ่ะพี่
เออ
ทีนี้ พอพอพี่เด้แกเริ่มอ่อนแรงเพื่อนๆก็รีบวิ่งเข้าไปชาร์จก็คือเอาตัดมีดออกแล้วก็คือพาพี่เด้เนี่ยแกไปส่งโรงพยาบาล
ครับ อืม
พี่เก่งสรุป
ครับ
พี่เด้แกเสียชีวิตวันนั้นเลยครับพี่เพราะเสียเลือดมาก
โอ๊ย สอง คนแล้วนะเนี่ย
พี่เชื่อไหมว่า อืมพี่เด้แกเสียชีวิตหลังจากที่พี่เอกเสียได้หนึ่งอาทิตย์อะ
ครับ
เหมือนเดิมครับพี่เข้าลูปเดิมงานฌาปนกิจญาติญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือทุกคนก็
อื มๆ
ทีนี้เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้เด็กพวกเนี้ย
มันไปทำ
มึงไปทำอะไรกันมา
เออ
ใช่เพราะว่าทำไมมาถึงตายผิดธรรมชาติกันแบบนี้เพราะสองคนตายผิดธรรมชาติหมดเลยนะพี่
ครับ ๆ
ทีนี้ผู้ชายแกก็ไม่ยอมบอกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ ๆ อืม
พอเสร็จวันเผาของพี่แด้เนี่ย
อืม
พี่ชัยกับเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยสามคนเนี่ยก็เริ่มใจไม่ดีแล้วว่าเฮ้ยเหตุการณ์ครั้งนี้มันหนักแล้วนะ
ครับ เออ
มันหนักแล้วมันเกินที่เราจะจะจะนี่แล้วอ่ะ
อืม
พวกนั้นเลยเราก็จะเข้าไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่งก็คือจะเป็นหลวงพ่อที่แกจะรู้จักกันก็คือมีค่อนข้างแบบมีวิชาอะไรเป็นอย่างประมาณนี้นะครับ
ครับ อื ม ๆ ๆ ๆ
นะฮะทีนี้แกก็กลับมานอนพี่ชัยพอกลับมานอนปุ๊บเนี่ย แกตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะไปหาหลวงพ่อวันนั้นพี่ชัยกลับนอนพี่ชัยแกเห็นนางรำคนนี้เหมือนเดิมพี่เจ
ครับ มาเหมือนเดอะ
มารำเหมือนเดิม
อืม
ใช่แขนหลุด
มาแขนหลุดขาหัก
พรวดลงมาเหมือนเดิม
อย่างงี้หมดเลย เหรอ?
ใช่ทุกอย่าง ทีนี้แกเริ่มกลัวแล้วว่าคนที่เสียชีวิตต่อไปคนที่จะตายต่อไปอย่างแกว่าคิดว่าจะเป็นแกแกก็กลัวไง
ครับ ๆๆ
รุ่งเช้าแกก็เมื่อคืนนั้นไม่ได้นอนเลย
เออ
รุ่งเช้าแกก็เลยโทรหาเพื่อนแล้วก็บอกเฮ้ยมึงไปอ่ะมึงไปเลยมึงไปหาหลวงพ่อไปไปให้หมดนี่แหละ
อื ม ๆ ๆ
ไปหาหลวงพ่อคนนี้ที่วัด
ครับ
พี่เก่งหลวงพ่อบอกว่า
อืม
พวกมึงอ่ะไปลบหลู่เขาไม่พอนะ แถมยังไปเอาของเขามาอีก
เออ
เขาตามมาเอาชีวิตพวกเพื่อนมึงได้เนี่ยเพราะมึงไปเอาของเขามานั่นแหละเขาตามมาจากของที่มึงเอามา
เดี๋ยวนะครับ
พี่ชัยแกก็เลย
โอ้
อ่า
ใช่ของ
นะฮะ อ่า ทีเนี้ยพี่ชัยแกก็เลยคิดว่าอ๋อ ไอเอกมึงไปเอาบุหรี่เขามาแน่นอน
อืม
แต่ว่า เฮ้ย ไอเอกมันไปเอามามันก็ตายไปแล้วน่ะแล้วทำไมเขาถึงมาตามอะไรได้
ครับ
ทีนี้ แกก็เลยถามหลวงพ่อว่า เอ้ยพ่อหลวงพ่อผมไปเอาอะไรมามันคืออะไรอ่ะหลวงพ่อก็บอกไม่รู้เหมือนกัน
เออ อืม
รู้แต่ว่าเองอ่ะไปเอาของเข้ามา
ครับครับครับ
ทีนี้ก็เลย ตัดสินใจ แยกย้ายกัน
อืม อืม
กลับบ้านนะครับ
ครับ
เก็บความสงสัยนั้นไว้
อืม
ทีนี้ก็เลยคิดนึกขึ้นได้ก็เลยโทรหาเพื่อนๆบอกว่ามึงค้นเสื้อผ้าของแต่ละคนที่วันนั้นอ่ะเพราะว่าเมาอาจจะไปหยิบอะไรใส่กระเป๋าหรือว่าอะไรอย่างนี้อ่ะ
ครับ ไปหยิบอะ เออ
ปรากฏว่าเป็นคุณอาของผมเองครับพี่ชัย
อืม
พี่เก่งวังนะกลับไปค้นเสื้อ ไม่เจอ
เออ
พอไปค้นกางเกงยีนพี่เก่งคนที่ใส่ไปล่าท้าผีเนี่ยปรากฏว่าพี่เก่ง
จำได้
คือกางเกงยีนอ่ะที่ลองนับลองนึกภาพตามนะกางเกงยีนอ่ะมันจะมีกระเป๋าเล็กๆอยู่
ครับ
พี่พอเห็นภาพไหมกระเป๋าเล็กๆที่มันจะ
เออ ไว้ใส่
อยู่บนกระเป๋ากระเป๋าข้างอีกทีค่ะ
เหมือนไว้ใส่เศษเหรียญอะที่เราชอบมองว่าเป็นกระเป๋าใส่เศษเหรียญอะอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ นะฮะอ่าเป็นเป็นซอกเล็กๆอะนะ
อืม
คือในกระเป๋าใบเล็กนั้นอ่ะ พอล้วงลงไปแล้วพี่เก่ง
ครับ
มันคือแขนของตุ๊กตานางรำ
โอ้ยเหรอโอ
คือพี่เก่งจำได้ไหมที่ผมบอกด้วยความที่
้ จำได้ที่พี่แด้เอา
อ่า
ตุ๊กตามาใส่กระเป๋ากางเกงอ่ะ
ใช่ครับแล้วด้วยความที่ว่าตุ๊กตามันก็ผุผุพังๆก็คือมัน
อืม
มันตามกาลเวลาพี่เก่ง
ครับ
จังหวะที่พี่ได้แกยัดลงไปในกระเป๋าของพี่ชัยอ่ะแขนตุ๊กตามันหัก
เออ
แล้วมันหลุดลงไปในท่อกระเป๋าเล็กๆนั่นน่ะ
ครับ ซึ่งกลายเป็นว่าการเอากลับมาติดตัวมาโดยที่ไม่รู้ตัว
ทีนี้พอแกที่ ใช่
เออ
พอพี่ชัยแกเห็นแขนนางรำเนี่ยแกนึกไปถึงภาพตอนที่แกเจอนางรำมาลำให้แกดูอ่ะพี่
ครับครับ
ที่ลำลำแล้วแขนหลุดพรวดออกมานั่นแหละ
เออใช่เลยอ่ะ
เออทีนี้พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บก็เลยคุยกับเพื่อนๆบอกเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอไอ้นี้แล้วกูเจอสิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับครับ
ก็ เอาตุ๊กตาตัวนั้นพร้อมกับกาวตาช้างแล้วก็ไปที่สุสานนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็ทำการขอขมาครั้งใหญ่เลยโดยครั้งนี้มีอาจารย์ที่เออมีหลวงพ่อท่านนี้ไปด้วยนะครับ
ครับครับ อืม อืมอืม
พร้อมกับเราก็ไปเอากาวตาช้างเนี่ยไปต่อแขนให้กับตุ๊กตาตัวนั้นแล้วก็
อืมอืม
บวช
อืม
พระเจ็ดวันสามทั้งสามคนเลยนะ
ครับ
ก็คือเพื่อล้างล้างซวยอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ แล้วจากนั้นก็คือไม่มีเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นอีกเลย
เออ ครับอื
ครับผมในเรื่องของล่าท้าผีประมาณนี้ครับ
ม โอ้โหโหดโหดโหดมากพี่ใช้คำภาษาวัยรุ่นนะโหดสัตว์รัสเซีย
ขอบคุณครับ
อืมเออ มันเป็นเพราะความห่ามจริงๆนะนะฮะ
ใช่เป็นเป็นเพราะ
ความห่ามความเมา
ผม
เรียกว่าแบบอารมณ์พอเหล้าเข้าปากอ่ะโอ้โหไม่รู้มันมัน
อ่า
อะไรมันก็กล้าไปหมดอ่ะใช่ว่ามันท้า
ใช่ครับ
คือมันโดนท้าไม่ได้มันโดนแหย่ไม่ได้อะพอโดนแหย่โดนท้าของมันขึ้นอ่ะ
อ่าใช่ไหม
เออ
เออเราแบบเอ้ยมาพูดกับเรางี้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแสดงให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออเออ ครับ โอ้โฮ
เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยพี่แล้วคือผมถามแกนะแกบอกว่าเข็ดอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนบ้าน
ครับ อื
บ้านที่ร้างจริงหรือร้างไม่จริงก็ไม่เอาอีกแล้ว
มๆๆ ครับ โอ๊ย
เพราะแกเสียเพื่อนสองคนนี้ไปโดยที่แบบเพื่อนคนสองคนนี้คือเป็นคนที่สนุกเฮฮาและรักกันมากอยู่แล้วไง
อื
อืมแต่เพราะความคิดเนี้ยแหละความคิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะทำให้เขาเสียเพื่อนไปถึงสองคนนะพี่
ม ๆ ๆ ครับ ครับ อืม
อืม
โอ๊ย นะครับ
ครับเนี่ยคือแบบ
ไม่รู้จะสรรหาคำ
signature ของผมนะพี่
โอ้นี่
เรื่องเนี้ย
นี่คือเรื่องที่ใช้คำว่า คืออันฟังมา ได้ยินได้ฟังมาแล้วอันชอบเรื่องนี้ที่สุด
ใช่
โอ้โฮ แต่ละเรื่องที่
ใช่ครับ
ที่อันฟังมานะ พี่อยากจะบอกแบบนี้เลยนะว่า เฮ้ย โหด ๆ หลอน ๆ ทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้
ขอบคุณครับพี่เก่ง
เออ ๆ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  นะครับ
ครับ
ได้เลยนะครับอัน พี่จะไม่ไม่ไม่
ครับผม
ไม่ต้องอะไรมากแล้ว ไม่ ไม่ ไม่ถาม ไม่อะไร เพราะว่าทุกอย่างอันสรุปไว้ให้พี่หมดแล้วนะครับ โอ้
ได้ครับ
แล้วพี่นึกภาพตามนะ ที่เนี่ย ที่สุสานโสเภณีเนี่ยนะครับ พี่ไปมาที่นี่บ่อยมากนะ
ใช่คือ
ไปมา
แรงแรงจริง
น่ากลัวจริง หลอนจริงโหดจริง เดี๋ยวพี่จะพาไอ้ตั้มเนี่ยไป
อืม
แล้วพี่จะปล่อยให้มันเดินเข้าไปคนเดียว พี่พูดเลยนะ เพราะพี่เคยโดนเดินเข้าไปคนเดียวมาแล้วนะครับ
ครับผม อือ
พี่ใช้คำว่าแบบ โอ้โห เป็น เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พี่พูดเลยว่ามัน ถ้า ถ้านับเลเวล สิบ สถานที่ในประเทศไทยที่น่ากลัวที่สุดนะ ในบรรดาบ้านผีนะ พี่ให้ที่นี่ติดหนึ่งในสิบ
ครับ
ติดหนึ่งในห้าด้วย
ใช่ติดติดหนึ่งในห้างจริงที่ที่นี่คือถ้า
อืม
คือของเขาแรงจริงๆอ่ะพี่มันแรงจริงๆแล้วคือแล้วมีหลายเหตุการณ์นะหลายคนที่เข้าไปทำอะไรแบบเนี้ยผมเห็นที่เป็นข่าวก็ดีไม่เป็นข่าวก็ดี
อืมนะฮะ อืม ครับ
คือเจอทำนองแบบนี้หมดเลยอ่ะพี่
เออ อ่ะ นะครับ
อ่า
ก็ใช้คำว่ามันก็บางคนก็บอก โอ้ย ผมเคยไปมาไม่เห็นเจออะไรเลย อ่ะ ผมเชื่อว่ามัน มันแล้วแต่จังหวะของแต่ละคนแล้วกันเนาะ
ใช่
คราวนี้คุณไปที่นี่อาจจะไม่เจอ
ใช่ครับ
คราวหน้าคุณไปที่อื่นคุณอาจจะเจอก็ได้ คราวนี้คุณไปที่นี่คุณอาจจะไม่ซวย
อืม
คราวหน้าคุณไปที่อื่นอาจจะซวยก็ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสถานที่แบบนี้
ใช่ครับมันก็ อืม
บอกเลยนะครับ มัน มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอะ เราก็แล้วแต่คนว่า
อืมใช่ครับ
จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันนะครับ อัน
ครับผม
ออนขอคะแนนหน่อยสิ
ครับ ครับก็ วันนี้ครับก็ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องนะครับ
อ่า
ผมก็แค่ไม่ไม่ไม่ขอคะแนนแค่แบบว่าเออถ้าใครโหวตให้ผมคนนั้นก็หน้าตาดีแค่นั้นครับ
ครับผมหน้าตาดี
ครับ
<laughs> นะฮะ
ครับเออโหวตปุ๊บก็หน้าตาดีเลย
ครับผม
หล่อเลยสวยเลย
เออโอเคได้
ครับผม
อันขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องนี้นะ
ครับผมครับ
อ่ะ รอลุ้นดูนะ หลังตีสองครึ่งแล้วกัน
ครับผมครับ
ครับผม ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ